อ๋อเรื่องที่ทนายตั้มมายื่นร้อง อดีตผบตรที่กรตลไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่เกี่ยว ไม่กระทบครับ คือคนที่จะมาร้องว่าตำรวจกระทำความผิดเพื่อให้ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยกับคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ย หลังจากที่เรารับเรื่องแล้วเนี่ย เราก็สอบปากคำทนายตั้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่กระทบอะไรครับไม่ไม่กระทบนะฮะ ทางคณะกรรมการก็พิจารณารวบรวมพยานหลักฐานเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่กระทบครับไม่กระทบนะฮะไม่กระทบ กระพริบอยู่เขาว่ายังกระพริบอยู่
กระพริบอย่างนั้น
อ๋อในคลิปเปิดชมย้อนหลังก็กระพริบใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่ามันกระพริบเพราะอะไร อาจจะกระพริบเพราะผมกดเข้ากดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ปกติแหละ ครับ ของบิ๊กโจ๊กใช่ไหมครับบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาหรือไม่ต้องรอศาลปกครองสูงสุด พิพากษาออกมานะครับศาลปกครองสูงสุดพิพากษาออกมา ต้องรอรอคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดครับ นะครับ มันสองทางครับของบิ๊กโจ๊กหรือพลเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยสองทางคือหนึ่ง กรรมการสอบสวนทางวินัย ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งขึ้นเนี่ย ถ้ากรรมการสอบสวนทางวินัย สรุปลงความเห็นว่าผิดอันนั้นก็ จะให้ออก อย่าง ให้ออกได้นะครับ แต่บิ๊กโจ๊กก็ยังมาร้องกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้อีกถ้ากรรมการสอบสวน ให้ออกนะครับยังฟ้องศาลปกครองได้อีกแต่ว่าตอนนี้ เขาให้ออกก่อนในขณะที่กรรมการสอบสวนยังไม่ฟันธงมาว่าถูกหรือผิดไง บิ๊กโจ๊กก็เลยไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับ ต้องรอครับต้องรอฮะรอต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลาครับ เมื่อเช้ากระพริบใช้มือถืออีกเครื่องไม่ใช้เครื่องนี้ก็น่าจะใช่มั้ง
อันนี้ไม่กระพริบแล้วนะ
มัน อันนี้ไม่กระพริบแล้วใช่ไหม อืม เครื่องนี้มันมาตรฐานหน่อย
เครื่องเดิมเครื่องเก่า
ไอ้เครื่องนั้นมันไม่ใช่เครื่องเก่านะก็เป็นเครื่องใหม่นั่นแหละแต่ว่าเครื่องมัน เครื่องราคาถูกนะเครื่องราคาถูก นะครับ สอบสวนกันขั้นตอนในการสอบสวนในการพิจารณาของศาลเนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้เวลา ก็ต้องใช้เวลาฮะแต่คงไม่เกินสองปีมั้ง <coughs> ครับ เรื่องทนายตั้มจะรอดไหมใช่ไหมฮะผมว่าลำบากนะครับลำบาก เว้นแต่ หาตัวกลางไปเจรจากับคุณอ้อย ที่เขามาแจ้งความดำเนินคดี คุยกันคืนเงินคืนทองกันอะไรอย่างนั้นก็จะ เบานะครับ ก็จะเบานะครับ คือ มันเป็นคดี ที่เขามาแจ้งเนี่ยเป็นฉ้อโกงนะ ฉ้อโกงมันไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนนะ นะครับ มันเป็นฉ้อโกงธรรมดา คนสำคัญคือคุณอ้อยที่เขาให้เงินมาอะไรมา ถ้าคุยกันได้ผมก็ว่า มันก็จะจบนะครับ ที่จริงน่าจะคุยกันก่อนนะ น่าจะคุยกันก่อน คืนกันไปครับ คืนกันไป คืนเงินเข้าไปนะครับ ไอ้ข้อหาฟอกเงินที่เมียทนายตั้มโดนนี่มันก็เป็นเงินที่ได้ไปจากคุณอ้อยครับต้นเรื่องมาจากคุณอ้อยเขาไปแจ้งความนะครับ ไม่ได้ไปฟอกเงินเรื่องคดียาเสพติดหรือ เว็บการพนันอะไรนะครับแต่นี่มันเป็นเข้าความผิดมูลฐานไงที่เงินได้มาจากการฉ้อโกง และเอาไปเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินก็โดยโดนข้อหาฟอกเงินเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคุยกันผมว่าก็จะจบนะ ความเห็นส่วนตัวผมนะ คุณอ้อยเขาก็อยากได้เงินคืนน่ะเขาคงไม่ได้อยากให้ทนายตั้มติดคุกอะนะครับมันก็ต้องคืนเข้าไปครับ ถ้าแปลงสภาพเป็นบ้านก็บ้านให้คุณอ้อยเข้าไป นะครับเหลือเงินสดเท่าไหร่ก็ให้เขาไปก่อนอาถ่ายรูปเชิญเชิญมาเชิญ คุณอ้อยเขาเป็นคนใจบุญนะ คุณอ้อยเขาเป็นคนใจบุญแล้วก็ระดับเขามีเงินหลายพันล้าน อันนี้แค่ เขาเสียหายร้อย ร้อยกว่าล้าน เฉพาะที่เขาทำบุญบริจาคโรงเรียนบริจาครถ โรงพยาบาลไปนี่ผมว่าก็น่าจะ หมดไปเป็นร้อยล้านแล้วมั้งนะ คือเขาคนบ้านนอกคนจริงใจ ถ้าเราจริงใจใส่เขาเนี่ยโอ้ยมันยังได้อีกเยอะนะครับ
พ่อ
พระอ๋อมีพระยี่ห้าพุทธศตวรรษยังมีครับ
เช่าเหรียญละเท่าไหร่
เหรียญละสี่
สี่ใบแดง
สี่ใบแดงเออสี่ใบแดงนะครับสี่ใบแดงพระแท้นะครับพระแท้ ชัวร์องค์นี้องค์เดียวเนี่ยชัวร์ครับ เท่ากับห้อยร้อยแปดองค์เลย <laughs> ถ้าไอ้ไอ้ออสเอาไอ้นั่นมาหน่อยที่รายชื่อ รายชื่อ เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกครับยังมีครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง อ่ะ นี่ครับ เอา พิธีพุทธาภิเษกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็นิมนต์เกจิอาจารย์ ทำพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืนในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวนารามมหาวิหารนะครับ เกจิดังๆที่องค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย เป็นหลายสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยนะครับ มาร่วมพิธี พิธีพุทธาภิเษกหมดเช่นภาคใต้เนี่ย พอพูดชื่อท่านท่านพ่อคล้ายวัดสวนขันเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับ หลวงพ่อเฮียง ชลบุรีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี นะครับหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตร หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยนะครับที่ ทำพระ ให้กับทหารตำรวจที่ไปรบที่เวียดนาม ที่ลาวมาเนี่ย หลวงปู่เฟื่องหลวงปู่ผล พระอาจารย์เต๋คงทองวัดสามงาม หลวงพ่อจง หน้าต่างนอกนะ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ร้อยแปดเกจิอาจารย์ ร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ รายชื่อร้อยแปดเกจิอาจารย์ นะครับ ใครจะสั่งก็มาที่เพจไร่องุ่น ไร่องุ่นนการดานะครับสั่งได้นะครับเดี๋ยวเขาส่งให้นะฮะ นะครับส่งให้ ส่งปะ มันไม่ใช่ใส่แล้วยิงแทงไม่เข้าหรอกครับ ถ้าไปคิดอย่างนั้นมันก็ซื้อเสื้อเกราะดีกว่าลูกซื้อเสื้อเกราะนะครับซื้อเสื้อเกราะ <laughs> เกราะกันกระสุนน่ะนะครับ เส้นใยดูป้องก็ได้นะครับอันนี้ ใส่แล้วเราสบายอกสบายใจนะครับปัดเป่าปัดเป่า ภัยพิบัตินะครับ มันก็แล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อนะ มันแล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อนะครับ องค์ละสี่ใบแดงองค์ละสี่ใบแดงนะ ผมก็ใช้มาผมใช้มาสี่สิบสองปีครับทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก็ ใช้องค์เนี้ย แต่ถ้าเป็นคนร้ายใหญ่ๆผมก็จะเอามีดหมอไปด้วยนะครับกลัวเผื่อมันเหนียว มันสักยันเหนียวหรือมันมีพระดีผมจะได้กระแทกได้มีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับ ใช่ใครที่บอกว่าโอ้ย ใส่แล้ว ยิงไม่เข้าแทงไม่เข้าเอามึงไปซื้อเสื้อเกราะเลยนะครับ ไปซื้อเสื้อเกราะ เดี๋ยวนะ ให้กด สามจุดให้ เอฟ ซี ช่วยกันกดสามจุดด้านขวา มือ และกดถูกใจจะดันช่องนี้ให้เปิดระบบแจ้งเตือนอ๋อครับครับ ต้องกดด้านขวาเดี๋ยวนะ จุดสามจุดด้านขวา
หมายถึงว่าตัวตัว
ฮะ
เอฟ ซี ค่ะเพราะไม่ใช่ของพ่อค่ะ
ต้องเอฟ ซี
ของ เอฟซี
เอฟซีไม่ใช่
รู้แล้วก็บอก เอฟ ซี ไง
ค่ะ
<coughs> มันไม่แพงไง มันถูกไง ถูกนะครับพอถูกปุ๊บเนี่ยแล้วเป็น เนื้อไปอาบาก้า ก็ใช้ไปของผมสี่สิบสองปียังไม่สึกเลย นะครับเนี่ย ไม่ใช่สี่สิบสองปีเฉพาะรับราชการสี่สิบสองตั้งแต่ห้าเก้าอ่ะ ห้าสิบปีแล้วมั้งเนี่ย นะครับห้าสิบปี ห้าสิบปีเนี่ยครับเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเริ่มใช้มา จนกระทั่งนี่มันหกเจ็ดนะห้าสิบปีเนี่ยยังไม่สึกเลยแถมผมเวลาถือศีลผมก็เอานิ้วลูบแทนลูกประคำเนี่ยนะครับ นะครับ พุทธคุณอยู่ที่ เราเคารพบูชาเราต้องมีศีลมีธรรมด้วยนะครับ นะฮะแต่ไอ้น้องที่ถามมาเมื่อกี้เนี่ยมึงอย่ามาเช่าพระไปบูชาเลยมึงไปซื้อเสื้อเกราะเถอะลูกเออ เสื้อเกราะก็ไม่ได้ถ้าดวงมันจะ ตายเนี่ยนะแม่งก็เข้าลูกตาเข้าหัวด้วยมึงต้องใส่หมวกกันน็อกที่เป็นเกราะด้วยแบบชุดคอมมานโดอ่ะลูก นะฮะต้องเอาแบบนั้น ผมนี่ได้ เอฟ ซี นะ จากที่ผม เปิดช่องดำเนี่ย คนติดตามผมไม่ถึงพันนะ เอฟ ซี ก็ช่วยผลักดันกันอะไรกันจนกระทั่งคนติดตามถึงพันพอไลฟ์ครั้งแรก วันนั้นก็กลายเป็นดาว ช่องดำไปนะครับ ภายในวันเดียวเลยก็งงมากนะครับงงมาก กดถูกใจให้หัวใจทั้งเก้าล้านสาม นะครับแล้วก็ คนเข้ามาเพิ่มผู้ติดตามจากพัน พันคนเป็นแสนเจ็ดภายในวันเดียวนะครับโอ้โหตกใจมากครับ และคนก็ให้ของขวัญอะไรกันเยอะไปหมดเลยนะครับผมก็เลยมาบอกว่าไม่ต้องให้ของขวัญอะไรกันครับ เราคบกันแบบจนๆสบายใจดีกว่านะครับ แค่มาฟังนะฮะ แค่มาฟัง
เอฟ ซี กำลังช่วยดันของพ่ออยู่ <laughs> ช่วยกันดัน
ช่วยดัน ดันห้าห้าห้าร้อยขึ้นมาเก้าร้อยกว่าแล้ว ช่องดำระเบียบเขาเยอะนะครับ ช่องดำเขาระเบียบเขาเยอะ นะครับเราก็ไม่ค่อยเป็นนะครับบางทีพูดอะไรไปเรามองว่าไม่รุนแรงก็เขามองว่ารุนแรง ยิ่งช่องฟ้าด้วยนะ ไอโอ๊ค วี ไอ พี มีลูกหมา ลูกหมามีลูกหมาแล้วก็จะให้ลูกหมาเขาไปเลี้ยงต่อมันโดนปิดไปเลย หาว่าทารุณสัตว์อะไรไม่รู้นะครับ ผมอายุหกสิบเก้าปีแล้วครับอีกสองเดือน ยี่สิบเก้ามกราที่จะถึงเนี่ย สามเดือนนะอีกสามเดือนก็เจ็ดสิบแล้วขึ้นสะพานพระรามเจ็ดแล้วนะครับ ขึ้นสะพานพระรามเจ็ดแล้ว สาเหตุที่ บอกเอ้าเกิดปีเก้าเก้าแล้วมัน จะไปเจ็ดสิบได้ไงก็เฉพาะปีเก้าเก้าผมมันหนึ่งปีแล้วไงที่จริงมันท่านต้องมานับศูนย์ศูนย์เป็นหนึ่งปี ผมเกิดต้นปีไงเท่ากับปีเก้าเก้าผมก็กินไปแล้วปีหนึ่ง นะครับศูนย์ศูนย์ก็ นี่มาหกสิบเจ็ดก็หกสิบแปดเออขึ้นหกสิบเก้าสิไม่ใช่เจ็ดสิบ นะครับปีหกแปดก็เท่ากับหกสิบเก้านะฮะ ตอบไปแล้วนะครับบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กจะได้กลับไม่ได้กลับอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับ จะชี้ขาดนะครับท่านก็รอคงไม่นานแล้วครับ ปีปีหนึ่งแป๊บเดียวนะฮะปีปีหนึ่งแป๊บเดียวนะครับ <coughs> ครูบาหมูเด้งใช่ไหมฮะ <laughs> เอ้ยก็คิดมาได้นะเออ เขาให้ย้ายวัดหรือว่าให้สึกไปแล้วก็ไม่รู้นะครับปลุกเสกหมูเด้งมานะครับ เลฟจะได้เป็นนายพลไหมใช่ไหมฮะผมว่าคงจะ แล้วแต่เลฟเป็นรองผู้บังคับการมาห้าปีแล้วครับห้าปีแล้วนะครับ ถ้ามันจะได้ที่จริงต้องได้แต่ปีที่แล้วแล้วครับ <laughs> ได้แต่ปีที่แล้วแต่มันไม่ได้ไงไม่มีเส้นมีสายอะไรกับเขานะครับ แต่อีกสี่ปีต้องได้แน่เพราะได้เพราะอาวุโส นะครับอีกสี่ปีได้เพราะอาวุโสแน่นะครับ ปีที่เก้าเนี่ยคงได้แน่นะฮะ ก็ใจเย็นครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปีนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตุลาปีหกแปดก็เท่ากับ ขึ้นปีที่หกแล้วนะฮะ ใจเย็น เกจิหมูเด้งใช่ไหม ก็คุยตลกตลกดี นะครับ ห้อยพระหมูเด้งเนี่ย อย่าไปเครียดครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครห้อยพระหมูเด้งเนี่ยมันก็น่ารักดีนะเออ มันเด้งดีอะนะครับ ห้อยแล้วให้ติดลูกคอเลยนะเวลาใครห้อยพระหมูเด้งเนี่ย ให้ติดกระดุมคอเลยแล้วเป็นรูปหมูเด้งใครเห็นแล้วเขาก็ เขาก็รักเอ็นดูนะว่าเออปัญญานิ่มดีนะปัญญาอ่อนดีนะมาเนี่ยนะครับถ้าห้อยพระหมูเด้งนะฮะมา ถ้าเป็นผู้หญิงห้อยเนี่ยผู้ชายเขาก็จะจีบง่ายนะครับว่าเอออีนี่ปัญญาอ่อนดีห้อยหมูเด้งเนี่ยมา ไอช่องดำนี่ผม ผมนั่นฮะผม เดี๋ยวมันจะบล็อกผมหกสิบนาทีครับผมดันไปพูดเรื่องหอยเชอรี่ตั๊กแตนพาทังก้ามันหาว่าผมทารุณสัตว์มั้งมาเนี่ยนะฮะ ผู้หญิงห้อยหมูเด้งเลยครับ นะครับ แต่ถ้าห้อยหมูเด้งใครห้อยหมูเด้งมามาเดินคู่กับผมหรือไปกลุ่มผมนี่ผมไม่เอานะครับ ผมห้ามไปนะครับมึง เดี๋ยวหาว่าโอ้โหเอาคนปัญญาอ่อนมาอยู่ในกลุ่มผม นะครับ ผม ผมเห็น คนห้อยไอ้นั่นครับ ห้อยตาชูชกอ่ะ นครปฐมเนี่ยห้อยกันเยอะเลยนะ ตาชูชกอ่ะ ห้อยปลุกเสกที่วัดอะไรผมก็ไม่รู้นะครับที่นครปฐมเนี่ย เออไอ้หาห้อยตาชูชกกูก็ไม่คบมึงแล้วเดี๋ยวมึงมาขอกู นะครับ เดี๋ยวมันมาขอนะครับห้อยตาชูชกนะฮะ อย่าไปห้อยครับหมูเด้ง มาเนี่ย ถ้าเราเอามาทำเป็นพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็น่ารักดีนะครับเป็นพวงกุญแจเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยหมูเด้งเนี่ยนะครับก็น่ารักดี แต่จะไปเอามาห้อยเป็นเครื่องเครื่องรางของขลังเลย นะครับ อย่าอย่าไปทำอย่าไปทำเลยมัน มันปัญญานิ่ม ไม่ใช่โง่นะ ไอ้พวกไปซื้อกงจักรเนี่ยไอ้กังหันลมจากไต้หวันมาฮ่องกงมาเนี่ย อันนั้นเนี่ยผมบอก <laughs> มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโง่ด้วยนะครับ คือให้เขาไปหลอกมาว่ามันเป็นกังหันลม แล้วมันก็จะทำให้ ดูดซับเรียกทรัพย์มานะครับ แต่หมูเด้งนี่ หมูเด้งนี่ต้องพวกปัญญานิ่มหน่อยนะครับห้อยอ่ะ นะท่านลองดูเถอะถ้าใครเมียเมียใครห้อยหมูเด้งไว้ที่คอแล้วก็เดินมานะเออเออจะเออเออนะครับ ถ้าเป็นตลกก็เหมือนน้องอะไรคนตลกนะครับที่หัวเขาหลิมหลิมหน่อยนะฮะ ทนายตั้มโดนกระทืบแล้วครับล่าสุด ไม่ได้ดูข่าวเลยนะ ไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับ ในเรือนจำใช่ไหมฮะไม่รู้เลยในเรือนจำนี่มันลำบากนะ ในเรือนจำเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยไม่มีพรรคมีพวกหรือผู้คุมเขาไม่ได้ดูแบบ อย่างผมถ้าเข้าเรือนจำนี่ก็ต้องเข้าเรือนพยาบาลอย่างเดียว ขืนไปข้างล่างเนี่ย <laughs> คงโดนลุมเขาบ้างแหละฮะ นะครับ แต่มันไม่ต้องแล้วครับเหนือฟ้ายังมีฟ้า นะครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า ไปโดน กระทืบเข้าอะไรเข้าเราก็จำว่าใครกระทืบได้ ตัวมันยังอยู่ในคุกแต่ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเมียมันอยู่ข้างนอก นะครับ มันแก้แค้นกันได้ นะฮะเพราะนั้นอย่าไปรังแกกันเลยนะครับ ไอ้กระทืบผมว่าคงจะไม่กระทืบนะแต่คนจะมาจองเป็นอะไร จะจองไปเป็นคู่รักมันอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์นะครับ คนรูปหล่อคนผิวขาวๆเข้าไปนี่ลำบากหน่อยนะฮะ ผมว่ามีครับไอ้พวกอัดประตูหลังกันนะละเมิดทางเพศนะมันจับล็อกเลยดันพรวดเลยนะครับมาเนี่ย